มอสชิโน่เนาะ
ใช่ไหม มอสชิโน่
มอสชิโน่ฟันนี่นะคะ
ค่ะ
จ้า
สาม
สามจ้ะ
ค่ะโคเอสาม
โคเอ สามจ้ะ
ซากุระห้า
ซากุระห้าค่ะ
ค่ะมิดไนท์สี่
มิดไนท์สี่ค่ะ
เซ็กซี่มีสี่
เซ็กซี่มีสี่ค่ะ
เพย์บอย
เพย์บอยตัวไหนดีคะ
เพย์บอยมีกี่ตัวเลย
เพย์บอยน่าจะมีตัวผู้ชายแล้วก็จะมีเพย์บอยเวกัสมั้งคะแต่เวกัสเนี่ยขายดี
เออค่ะ เอาอย่างละสามก็ได้
ค่ะได้ค่ะ ค่ะ
แล้วก็กุชชี่มี
กุชชี่มี
ค่ะ
กุชชี่มี
สาม
สามนะคะ
ค่ะแล้วก็โฟเซนสาม
โฟเซนสาม
ไนท์สั่งยังสั่งแล้วนะ
มิดไนท์มีแล้วค่ะสั่งไปสี่แล้วค่ะ
สั่งแล้วสั่งแล้วค่ะแล้วก็บูการี
บูการีตัวไหนดีคะ มีบูการีอาควาบูการีม่วง แล้วก็จะมี
ม่วงม่วง
ม่วงม่วง
ค่ะม่วง
บูการีม่วงเท่าไหร่นะคะ
ค่ะม่วงละสามค่ะ
สามนะคะ
ค่ะลาคอสชมพู
ลาคอสชมพูสี่ค่ะ
สี่ ค่ะมิราเคิลสี่
มิราเคิลสี่ค่ะ
ค่ะนุก สี่
BSC เนาะ
ค่ะ
BSC นุกนะคะค่ะสี่ค่ะ
ค่ะ แล้วก็เบอร์อะไรเบอร์รี่ลอนดอนนะเบอร์รี่ลอนดอน
บลูเบอรี่ลอนดอนนะคะ
ค่ะ
ค่ะเท่าไหร่คะสี่
สี่แล้วก็บลูเบอร์รี่บิบสี่ด้วย
บลูเบอรี่บิดสี่ค่ะ
ค่ะ อ่าวิกตอเรียบอมเชลสาม ซีเคทสาม
วิกตอเรียบอม เชลสาม แล้วก็วิกตอเรียพิงค์หรือเปล่าคะ หรือว่า
วิกตอเรียซีเคท ในตัวพิงค์ยังมี เอาบอมเชลมาก่อนก็ได้
อ๋อได้ค่ะได้
แล้วก็ทอมมี่หญิงชายอย่างละสาม
ทอมมี่ หญิงสามชายสามนะคะ
ค่ะแล้วก็
ค่ะ
DKNY เขียว
DKNY เขียวค่ะเท่าไหร่คะ
แล้วสามค่ะ
สามจ้ะ
แล้วก็ฟีโรโมนสาม
ฟีโรโมนสามค่ะ
ค่ะแล้วก็เลือกที่สาม
เล เลิฟลี่เหรอคะ เลิฟลี่สามค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วก็มีเฟอร์รารี่ด้วยใช่ไหม
เฟอร์รารี่มีค่ะ
เฟอร์รารี่สาม
สามค่ะ
อ่า CK1 แล้วเนาะ
ค่ะ D CK1 ห้าไปแล้วค่ะ
แล้ว ก็ไอตัว Sexy Night เนี่ยขายดีไหม
Sexy Night ก็ดีอยู่เหมือนกันนะคะแต่ว่าตัว Sexy Me จะดีกว่า ค่ะ
เซ็กซี่นี้ขายไปแล้วเนาะ
ค่ะ มีแล้วค่ะ
DIO อ่ะขายดีไหมนะ
อะไรนะ
อามานี่สิใช่อามานี่สิ
GIO อ๋ออ๋ออ๋อตัวนี้เพิ่งมาตัวนี้ของหมดขายดีมากเลยค่ะ
อามานี่สิสักห้า
อัมมานี่สี่ ห้านะคะค่ะ
ค่ะ แล้วก็บิทนี่แฟนตาซี
วิทนี่
แฟนตาซีสาม Midnight สาม
เท่าไหร่คะ มิดนี่แฟนซีสามนะคะ
ค่ะ
มิดไนท์สั่งไปแล้วนะคะ
เอา Midnight ของแฟนตาซีแล้วเหรอ
อ๋อใช่ค่ะ
โอเคค่ะ โอเคพอแล้ว
ค่ะ
ซากุระยังซากุระ
ซากุระซากุระไปแล้วซากุระห้าไปแล้วค่ะ
เคมี
ดีออดีออเอาหรือเปล่าคะดีออยังไม่มี
ดีออรอบที่แล้วยังสั่งใช่ไหม เรียวจาดอใช่ไหม
จาดอตอนนี้ยังไม่